ไข่เค็มนะคะทุกคนอยู่ที่หกยูโรกับเก้าสิบ เดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ เนี่ย สิ่งที่เราจะเจอ นะคะ คือมาม่า หกยูโรกับหกสิบห้า มีแกงเขียวหวานด้วย ก็จะมีแบบเยอะมากเลย มาม่าแบบมีเป็นลังเลยนะทุกคนคือแบบเยอะมาก ชอบมากเลยคนไม่เยอะ มันจะเห็นแบบนี้ไม่เยอะนะ เพราะว่าตังแฟร์ส่วนมากก็จะแบบ คนจะเยอะมาก อันนี้เส้นขนมจีนยี่ห้อนี้อร่อยนะทุกคนบอกต่อนะ อยู่ที่หนึ่งยูโรกับสามสิบเอ็ดราคานะคะ เดือนมีนาคมนะทุกคน นะคะ วันที่สิบสี่นะคะ เดือนมีนาคมนะคะ สองพันยี่สิบสาม ทุกคน พี่ฝนนะคะ ก็จะมีมีถุงแบบนี้นะคะ มาด้วยนะคะ สมมติถ้าแบบเราอยากได้อะไรเราก็หยิบใส่ไป นะคะ พี่ฝนอยากจะได้ก็คือเนี่ยซอสหอยนางรมทุกคน หมดนะคะที่บ้านนะคะ ซอสหอยนางรมอยู่ที่กี่บาทนะ อยู่ที่สามยูโรกับสี่สิบค่ะทุกคน เนี่ยสามยูโรกับสี่สิบ ใครอยากได้อะไรนะ ส่งข้อความมาได้นะทุกคน มีไซส์เล็กด้วยนะ ไซส์เล็กอยู่ที่หนึ่งยูโรกับสี่สิบห้าค่ะ เฮ้ย มีซอสผัดไทยด้วยค่ะ ซอสผัดไทยนะคะ ซอสพัวผัดไทยห้ายูโรกับสามสิบค่ะ เขาก็จะทำเป็นแบบสำเร็จแบบนี้เลย พูดถึงเขาก็แบบมีอะไรแบบว่าสำเร็จสำเร็จมาให้เรานะ เออ อันนี้ซอสแบบคาเวียร์สำหรับคาเวียรี่ก็จะเป็นแบบว่าพวกอารมณ์เหมือนจิ๊กโฉหรือเปล่าประมาณนี้เนาะ ซอสอันนี้คือซอสโชชานะจ๊ะ อยู่ที่สามยูโรกับเก้าสิบห้านะคะ ยันวอยุนนะคะ ก็ยี่ห้อนี้ก็มีนะ เฮ้ย อันนี้เต้าเจี้ยว เราไปทำซอสได้นะ มีขวดเล็กหรือเปล่าไม่รู้ เต้าเจี้ยว เอามีแบบ เอ่อ แบบ vegetarian แบบผักก็มีนะอยากได้แบบเต้าเจี้ยวอยู่เหมือนกันอ่านี่ไงอันเล็ก นี่ไง เราซื้อเต้าเจี้ยวอันเล็กไปด้วยดีกว่า เต้าเจี้ยวอันเล็กนะคะ นะคะ อยู่ที่หนึ่งยูโรกับสี่สิบ น้ำปลาตาปลาหมึก น้ำปลาตาปลาหมึกก็อยู่ที่หนึ่งยูโรกับ สามสิบห้า เนี่ย ตาปลาหมึกก็มี เฮ้ย ถ้าเป็นขวดใหญ่อยู่ที่สองยูโรกับสามสิบห้า เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่อยากได้แบบซีอิ๊วดำสำหรับผัดอะไรอย่างเงี้ย เราก็มาเอาได้ เก้าโมงกว่าๆเขาก็เปิดแล้วนะทุกคน อันนี้ซอสซุกี้ ซอสซุกี้ขวดเล็กก็อยู่ที่ ศรีราชา ศรีราชา ซอสซุกี้ เฮ้ย ทำไมมันเขียนว่าราคาเท่านี้ ไม่ใช่นะคะ พี่เขาติดผิดแล้วแหละ ติดผิดแล้ว ก็จะมีซอสศรีราชาอะไรอย่างเงี้ย น้ำจิ้มสปริงโรล น้ำจิ้มต่อเปีย อยู่ที่สามยูโรกับแปดสิบนะ ดูให้ชัดๆนะ สปริงโรลตัวนี้ อันนี้ sweet chili sauce สำหรับน้ำจิ้มไก่นะ บรรดาเส้นใหญ่ สามยูโรกับเก้าสิบเก้า เดี๋ยวจะลองซื้อเส้นใหญ่ เนี่ย เส้นใหญ่ เดี๋ยวพี่เขาบอกว่าให้เรามานึ่งก่อนนะ หนึ่งยูโรกับหกสิบเก้า จะผัดกินดีกว่า ผัดเส้นใหญ่ พี่เป็นคนที่ชอบกินเส้นใหญ่นะ โอ้ย ก่อนที่ นี่หนึ่งยูโรกับหกสิบเก้า อันนี้พวกห่อเกี๊ยวทั้งหลายแหล่นั่นนู่นนี่ กระปงกะปิ สี่ยูโรกับสามสิบ พวกบรรดาซอส พวกขิง ขิงอยู่ที่สามยูโรห้าสิบ ขิง ขิงสับนะ เออสิ่งที่พี่อยากจะได้อีกพี่อยากไปทำต้มยำกุ้งพี่อยากได้น้ำพริกเผา นี่ไงน้ำพริกเผา น้ำพริกเผาก็มีนะมีอันเล็กไหมคะคุณ สี่ยูโรกับสิบ โอ้ยอยากได้อันเล็ก น้ำพริก น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาใส่ใบโหระพาว่ะ เออน้ำพริกเผาใส่ใบโหระพา อืม มีอันเล็กไหมคะคุณ มีอันเล็กไหมคะ เห็นไหมบรรดาซอสต้มข่ากุ้งนั่นนู่นนี่คือแบบคือเขามีเยอะนะทุกคนอ๋อนี่ไง เอาเล็กก็พอ ใส่กับตะไคร้เนี่ยเราก็ยังจะโอเคอยู่แล้วมาใส่ basilic ใบ basilic ไม่โอเคนะอันนี้น้ำพริกเผานะอยู่ที่หนึ่งยูโรกับสี่สิบห้าราคาย่อมเยานะทุกคนไปใส่กับต้มยำกุ้ง น้ำมะขามดูสิ น้ำมะขามก็มีนะสองยูโรกับห้าสิบ ดาซอส มัสมั่นพะแนงสองยูโรยี่สิบ ประมาณนี้ ปลาร้า กระทงกะทิ กะทิ กะทิอยู่ที่สองยูโรกับยี่สิบ อ่าสองยูโรพอดี หลายยี่ห้อนะอร่อยดีอยู่ที่สองยูโร ประมาณนี้ อันเล็กอยู่ที่เอ่อเก้าสิบห้าเซนต์ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งยูโรเป็นแบบอร่อยดี อันนี้เป็นแพ็ค อันนี้เป็นแพ็คอยู่ที่หกยูโรเก้าสิบ เห็นไหมทุกคนว่ามีของเยอะมาก อันนี้ก็เป็นพวกบรรดาเห็ดหอม เห็ดหูหนูแห้งหกยูโรสามสิบห้า เห็ดหอม เห็ดหอมสามยูโรเก้าสิบ สามยูโรเก้าสิบ บรรดาพวกเครื่องเทศทั้งหลายแหล่ ตะไคร้ ตะไคร้ที่เขาแบบ ทำแห้งมาแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกบรรดาหมูยอ กุนเชียง ปอเปี๊ยะ ซามูซ่า เห็นไหม ข้าวผัด ผัดเส้น ทุกสิ่งทุกอย่าง ดูข้าวสิ อัปเดตราคาข้าวสิ ข้าวเหนียวพี่อยากได้อยู่นะ พี่เอาข้าวเหนียว สองยูโรกับสามสิบห้า ข้าวเหนียว ยี่ห้อนี้ใช้ดี หนึ่งถุงค่ะ โอ้ยหนักแล้วเนี่ย พี่ฝนหนักแล้ว ข้าวสวยยี่ห้อนี้ก็ สองยูโรอ่ายี่ห้อนี้ไม่ ยี่ห้อนี้ไม่เคยกินนะยี่ห้อนี้นะ ดาโอโซโกสึอยู่ที่สองยูโรห้าสิบ อันนี้ยี่ห้อนี้กินดี ข้าวเหนียวดำ โอ้ยหนักแล้วทุกคน เนี่ยร้านเขาใหญ่มากทุกคน คือแบบ ร้านพี่เขาใหญ่จริงๆ โออิชิดูโออิชิดูโออิชิ หนึ่งยูโรกับสามสิบกว่าจะมาถึงปารีสนะ ราคาอยู่ที่หนึ่งยูโรกับสามสิบ ดูซิว่ามีใบกะเพราของแท้หรือเปล่านะ ดูพริกอยู่ที่ หนึ่ง กิโลละสิบเก้าเก้าสิบ พริกอันเล็กสองยูโร พริกสีแดงสองยูโรยี่สิบ พริกสีแดงสองยูโรยี่สิบ Sweet basilic อยู่ที่สองยูโรยี่สิบ product มาจากบ้านเรา Ciboulette กิโลสิบแปดเก้าสิบ โอ้อยากกินกะเพราไม่มีใบกะเพรา หอม เผือก คือทุกสิ่งทุกอย่าง ผักผลไม้ คือบรรดาผัก บรรดาของแช่แข็งทั้งหลายแหละทุกคน เกี๊ยวซ่า มีแทบทุกสิ่งอย่างเลยนะ พวกขายพวก เนื้อนะ อันตรงนี้ก็คือจะเป็นพวกบรรดาเนื้อทั้งหลายแหล่นะทุกคน ตรง พวกไก่พวกอะไรอย่างเงี้ยอยากได้สดก็ได้ ถ้าใครอยากได้เป็นแบบ แช่แข็งก็มีนะ ไข่ ไข่ เจ็ดยูโรกับเจ็ดสิบสอง สามสิบใบ อันนี้ปลา ปลา ข้าวหลาม ห้ายูโรกับห้าสิบ นะ ข้าวต้มมัด สี่ยูโรกับห้าสิบ สองอัน น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าว บรรดาผัก เบียร์ช้างอยู่ที่หนึ่งยูโรกับห้าสิบห้า ข้าว ห้ากิโลอยู่ที่สิบสอง ยี่ห้อนี้ ก็มีหลายหลายแบรนด์ ใครอยากได้อะไรสอบถามได้นะคะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรดาพวกขนม โกแก่ โกแก่ก็มีนะทุกคน ดูหน่อไม้ดอง หก ยูโรเก้าสิบ อันนี้เป็นบวชก็หนึ่งยูโรแปดสิบ อันใหญ่ๆนะก็แล้วแต่ อันนี้สองยูโรกับสิบยี่ห้อนี้ หน่อไม้ก็ได้ขายเห็นไหมหนึ่งยูโรกับ หกสิบห้า แต่ที่ที่พี่ซื้อเป็นแบบเส้นๆเป็นแบบนี้ไปไปผัดนะก็สะดวกดีสองยูโรกับหกสิบห้า สองยูโรกับห้าสิบ หรือว่าใครอยากจะซื้อเป็นแบบผสมเป็นแบบทำเป็นแกงแล้วอย่างเงี้ยเออ ก็ได้อันนี้แบบหน่อไม้ดองจริงๆอ่ะดูสิ ราคาตามนี้เลย เขาเรียกว่าเห็ดเผาะใช่ไหมทุกคน อยู่ที่แปดยูโรกับเจ็ดสิบเห็ดเผาะใครอยากกินก็กินได้นะทุกคนเนี่ยแหละ อันนี้เห็ดอ่า อ่ะเขาเรียกเห็ดฟางเออเห็ดฟางเขาเรียกเห็ดฟาง ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ หนึ่งยูโรกับห้าสิบ อันนี้ก็บรรดาซอสจ้ะ คิคิโคแมนนะคะก็มีขายเนาะ สองยูโรกับเก้าสิบห้า คิโคแมน แบบหวานก็คือสามยูโรกับยี่สิบนะอยู่ที่นี่นะ สามยูโรกับสิบห้า ก็ว่ากันไปนะทุกคนอันนี้ก็แบบเป็นน้ำส้ม vinegar ที่เขาผสมกับเอ่อข้าวนะเพื่อจะทำซูชิใช่ไหมก็คือสามยูโรกับแปดสิบห้านะทุกคน เป็นขวดใหญ่ก็มีนะทุกคนนี่แหละก็มาให้ดู เออพี่อยากได้อ่า อะไรเพิ่มนะ น้ำมันงาน้ำมันงาพี่ฝนก็ชอบนะ น้ำมันงาถือว่าแพงนะสามยูโรกับเจ็ดสิบ พี่จะเอาขวดเล็กก็ได้นะ สามยูโรยี่สิบสี่ยี่ห้อเนี้ยแต่ว่าพี่เคยกินยี่ห้อเนี้ยแล้ว แล้วหอมดี อืมหอมมากยี่ห้อเนี้ยนะ น้ำมันมันงา เรื่อยๆค่ะ นี่แหละ ทุกคนพี่ฝนนะคะก็มาให้ดูนะคะถ้าอยากได้สินค้าอะไรนะก็มาสอบถามพี่ฝนได้นะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ